สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ตอบคำถามของเพื่อนๆบางคนนะครับ ที่ว่า ขอคำแนะนำในการที่ว่าเรา โดนบังคับคดีในส่วนของการอายัดโดนอายัดเงินเดือนนะครับ ที่กรมบังคับคดี ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า คือหนึ่งเนี่ยมันเป็นกรณีที่โจทก์เนี่ยเขาสืบทรัพย์ว่า คุณเนี่ยมีที่ทำงานอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็จะดำเนินการที่กรมบังคับคดีโดยการขอตั้งอายัดเงินเดือน ซึ่งหลักเกณฑ์ในการตั้งอายัดเงินเดือนนะครับ ถ้า ในกรณีที่เงินเดือนไม่ถึง 20,000 หมายถึงเงินเดือนของจำเลยหรือลูกหนี้ไม่ถึง 20,000 เนี่ย ทางบังคับคดี ทางขอโทษนะครับ ทางนายจ้างเนี่ยก็จะมีหนังสือแจ้งมาที่กรมบังคับคดีว่าจำเลย หรือลูกหนี้ หรือ เขาเรียกว่าเป็นพนักงานบริษัทนั้น เงินเดือนไม่ถึง 20,000 ตามกฎหมายหรือตามเกณฑ์ของกรมบังคับคดีที่เขาตั้งไว้ว่า ต้องเงินเดือน มากกว่า 20,000 ถึงจะอายัดเงินเดือนได้ แต่ถ้าหากว่าเงินเดือนไม่ถึงนะครับ ทางบริษัทเนี่ยก็จะมีหนังสือแจ้งมายังกรมบังคับคดีว่าตัวลูกหนี้เงินเดือนไม่ถึง 20,000 ซึ่ง ทางกรมบังคับคดีเขาก็จะดำเนินการทำหนังสือแจ้งโจทก์ไปว่า ได้ตรงนี้มีเหตุขัดข้องซึ่งไม่สามารถจะอายัดเงินเดือนลูกหนี้ได้ เนื่องจากลูกหนี้เงินเดือนไม่ถึง 20,000 แต่ในส่วนของโบนัส OT หรือค่าล่วงเวลาก็ยังคงอายัดไว้เหมือนเดิม แต่หาก ถ้าในกรณีที่บริษัททำหนังสือแจ้งมายังบังคับคดีว่าลูกหนี้เงินเดือนไม่ถึง 20,000 และไม่มี OT ไม่มีโบนัส และไม่มีค่าล่วงเวลา อันนั้นคือทางบังคับคดีเขาจะทำหนังสือแจ้งให้โจทก์มาขอรับค่าใช้จ่ายคืนจากกรมบังคับคดี เขาเรียกว่ามีเหตุขัดข้องนะครับ ก็คือเป็นการอายัดไม่สำเร็จ ส่วนในกรณีที่หากลูกหนี้ หรือตัวจำเลยเนี่ยเงินเดือนถึง 20,000 เกิน 20,000 ตามเกณฑ์ ในส่วนนี้ที่เขาอายัดได้ก็คือเงินส่วนที่เกิน 20,000 ยกตัวอย่างเช่นนายก มีเงินเดือนได้รับเงินเดือนเดือนละ 25,000 บาท นายกจะต้องถูกอายัดเงินเดือน ที่ยอด 5,000 บาท ในส่วนของที่เกิน 20,000 ไปแล้วนะครับ อย่างสมมุตินายกมีเงินได้รับเงินเดือน 23,000 บาท ก็จะต้องโดนหักเดือนละ 3,000 บาทเข้ามาในกรมบังคับคดี ส่วนโบนัสก็คือ 50% ของโบนัส แล้วก็ OT ก็เป็น 50% ของ OT ที่ได้ ส่วน ในส่วนของ เงินอื่นๆพวกค่าล่วงเวลาหรือ เงินค่าตอบแทนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 30% ส่วนในส่วนของที่ว่าเอ๊ะ ถ้าเราโดนอายัดพวกนี้ เราจะมีวิธีการแก้ไขหรือจะยังไงได้บ้างตรงนี้ ก็มีวิธีการแก้ไขหรือจะขอลดเนี่ย เราจะต้องมาที่กรมบังคับคดีนะครับเพื่อมาเขียนคำร้องขอลดยอดเงินอายัดแต่การที่คุณจะมาที่บังคับคดีแล้วจะขอลดยอดเงินอายัดเนี่ย คุณจะต้องนำเอกสาร ที่มาประกอบด้วยว่าคุณมีหนี้ทางไหนคุณมีผ่อนรถคุณมีผ่อนบ้าน คุณก็ต้องเอาใบเสร็จมาคุณมีค่าเลี้ยงดูบุตรอาจจะเป็นค่าเล่าเรียนบุตรคุณก็เอาใบเสร็จตัวค่าเล่าเรียนบุตรมา ตรงนี้ เพื่อมาประกอบการขอลด ยอดเงินอายัด ทางบังคับคดีเขาจะตรวจสอบเอกสารและให้คุณเขียนคำแถลงเพื่อขอลดเงินอายัด พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีหนังสือแจ้งโจทก์ว่าคุณมาขอลดเงินอายัดตรงนี้ก็อาจจะลดได้ครึ่งหนึ่งอย่างเช่นคุณมีเงินเดือน 25,000 บาทคุณจะต้องปกติคุณต้องโดนหัก เดือนละ 5,000 บาทถ้าคุณยื่นเอกสารขอส่วนลดคุณจะโดนหักเหลืออยู่แค่ 2,500 บาทก็คือครึ่งหนึ่งของ 5,000 บาทส่วนที่เกินในส่วนของ OT เนี่ยลดไม่ได้นะครับก็คือยังต้องเป็น 50% ของ OT อยู่ ครับ ก็ ส่วนอีกวิธีนึงถ้า คุณพอจะมีกำลัง คุณก็อาจจะต้องโทรติดต่อทางโจทก์ซึ่งจะถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะติดต่อโจทก์ได้ยังไงคุณก็ต้องมาที่กรมบังคับคดีเพื่อขอเบิกสำนวนดูว่าในสำนวนเนี่ยมีเบอร์โทรของโจทก์ไหมซึ่งปกติโจทก์เขาจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ในคำร้องที่โจทก์ขอแถลงอายัดนะครับก็จะมีเบอร์โทรของตัวโจทก์อยู่หรือไม่ก็อาจจะเป็นในหนังสือมอบอำนาจก็จะมีเบอร์โทรของโจทก์อยู่ พอเราได้เบอร์โทรโจทก์ปุ๊บ เราก็โทรไปคุยกับโจทก์ว่าเอ๊ะ เนี่ย ยอดเท่านี้ขอส่วนลดได้ไหม ขอส่วนลดปิดบัญชีได้หรือเปล่าถ้าได้แล้วมันแมทกับที่เราคิดว่าโอเคเราไหวเราก็ปิดกับทางโจทก์แล้วก็นัดโจทก์มาถอนกันที่กรมบังคับคดี พอวันที่ถอนที่กรมบังคับคดีเนี่ยณวันนั้นเนี่ย ทางบังคับคดีเขาจะทำหนังสือถอนการอายัดให้แล้วก็เอาหนังสือตัวเนี้ย มายังฝ่ายบุคคลบริษัทหรือฝ่ายบัญชีบริษัทเพื่อให้เขาไม่หักเงินเรา เข้ากรมบังคับคดีครับเพราะว่าคดีถือว่าเราได้ดำเนินการชำระหนี้ภายนอกให้กับโจทก์จนเป็นที่พอใจแล้ว ครับผม ก็ วันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีข้อสงสัย หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการที่เราโดนบังคับคดีหรือโดนยึดหรือไม่เข้าใจในส่วนว่าเอ๊ะ ทำไมยอดหนี้ตามคำพิพากษามันเท่านี้แล้วดอกเบี้ย ทำไมมันถึงเท่านี้ ตรงนี้ถ้ามีปัญหาพวกนี้ก็ลองมา พิมพ์ตอบพิมพ์ทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ถ้าผมเห็นตัวคำถามตัวไหนน่าสนใจ หรือว่าคำถามของเพื่อนๆเนี่ยผมเห็นแล้วว่าเพื่อนๆมีปัญหาตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ส่วนณวันนี้ก็เข้ามาทักทายในส่วนของการที่ว่า ลูกหนี้ มีปัญหาหากโดนอายัดแล้วเนี่ยต้องมีวิธีการแก้ไขยังไงก็อันนี้ก็คือเป็นวิธีแนะนำวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ส่วนถ้าลงลึกหรือคุณ มีติดปัญหาอะไรเนี่ยก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับพอดีวันนี้ขับรถมาทั้งวันเลยง่วงมากนั้น ถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่าลืมเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ